คลับสุขภาพกับโรงพยาบาลรามคำแหง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณซีครับ
คุณหมอคะช่วงนี้ซีได้ข่าวว่ามีคนเสียชีวิตแบบกระทันหันบ่อยๆ ตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือแอบพารานอยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ
ก็คุณซีคงได้ยินข่าวบ่อยๆนะครับ แม้แต่นักกีฬาเล่นกีฬาออกกำลังก็ฟุบคาสนามไปเลยนะครับ อาการส่วนใหญ่อันนี้เกิดจากเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียก heart attack หรือว่าครับหรือกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน
Heart attack มันคือหัวใจวายอย่างนั้นไหมคะ
ก็เป็นโรคหนึ่งของการที่เสียชีวิตจากหัวใจวายเฉียบพลันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นมาจากหลอดเลือดหัวใจเหมือนกัน แต่เป็นการไม่ใช่แค่ตีบนะครับ
อืม
อันนี้คืออุดตันเฉียบพลันเลย
ค่ะ
นะครับ พออุดตันเฉียบพลันปุ๊บเลือดไม่สามารถจะไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้
อืม
นั้นกล้ามเนื้อหัวใจก็จะคล้ายๆกับตายเฉียบพลัน หรือมีการเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรงเสียชีวิตทันทีได้เลย
ถ้าสมมติคนใกล้ตัวเราเกิดอาการ heart attack ขึ้นมาหรืออาการหัวใจวายเฉียบพลันเราต้องทำยังไงคะ
นะครับดีที่สุดคือส่งโรงพยาบาลใกล้ที่สุดให้เร็วที่สุด เพราะเราทราบว่าการอุดตันอันนี้ถ้าเราไม่ได้เอาการอุดตันออกเลือดไม่สามารถจะกลับไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ กล้ามเนื้อหัวใจก็ส่วนที่เลี้ยงด้วยเส้นเลือดเส้นนั้นก็จะตายมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ ในที่สุดถ้าครบ 6 ชั่วโมง ไม่ได้รับการรักษานี้กล้ามเนื้อตรงส่วนนั้นจะเสียไปหมดเลย
ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง